หัวปักธรณีตัวนี้
คารมดีไหมลุง
เวลานกเข้านี่โอ้โห
คารมหนาไหมตัวเนี้ย
ฮะ
คารมหนาไหม นี่ครับอากาศสวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้มาหาลุงอบต
อยู่ด้วยคารมมีอ่าง
ลุงอบตสวัสดีครับ ตัวนี้อะไรสองกุกแกมคูอ่างเกือบตลอด
เออดี เกือบตลอด
ไอตัวนี้เลียวตันเนาะ
อยู่ตันมีอ่างนิดหน่อย
นก 4-5 ปี มีอ่างเป็นบางยก
คันสองคัน
นกต่อนะครับอันนี้คือเทสมาเรียบร้อยนะครับ
แต่ไม่ทุกยกไม่ตลอด
นะครับตัวนี้อ่างเกือบตลอดนะครับผม เคยลงคลิปไปรอบนึงแล้วแต่แกไม่แบ่ง
ตอนนั้นมันยังไม่ได้ตัวใหม่มา <laughs> เอาไว้เล่น
<laughs> เอาไปยิ่งเล่นยิ่งเก่งใช่ไหมลุงตัวนี้ยิ่งเล่นยิ่งเข้ามือใช่ไหม
เออ
เมื่อกี้เอาออกไปอยู่ใช่ปะเป็นไง
ออก สองตัวตอนนั้นก็สองตัวแล้วนี่ตัวเดียว
นะครับ เช็คนะอันนี้ก็เอาออกไปต่อใช่ไหมหางปุ้นๆเนี่ย
ฮะ
ได้เอาออกไปเล่นอยู่เนาะ
เล่นอยู่ต่อก็ต้องเวียนอย่างนี้แหละต้องเอามันออกเรื่อย
นะครับสับออกนะครับเอ้านี่ครับ ตัวนี้คูอ่างเกือบตลอดนะครับบางยกก็ตลอดเลยนะครับผม
ๆจะได้ เคย
ลงปีกทั้งวันนะครับตัวนี้จะเป็นสองกุกแกมนะครับใครสนใจนะครับตัวใหญ่ๆเลย ตัวนี้หลิวตันนะครับนกต่อ แข้งขาใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ครับอย่างนี้จะชัวร์นะครับนกเก่านะครับนกอายุดีๆหลิวตันนะครับ
ไอ้อยู่
ดูอ่างมันจะคูอีกนะครับ
ประกันนะอยู่
ทั้งวันนะครับพวกนี้
ทุกพุ่มทุกไม้
นกต่อ เสียงกลางนะครับ
อืม
อันนี้เป็น คูยาวด้วยนะครับอ่าง เกือบตลอดแล้วมันเป็นนกคูยาวด้วยนะครับตัวนั้นเล่นคนด้วยแล้วลุง นั่นก็หลิวตัน นั่นก็หลิวตัน
ตัวนี้เล่นคน
เล่นคนด้วย
ออกสองสามเที่ยวเล่นคนเลยนะ
เล่นป่าไหมล่ะ ฮะ เล่นป่าไหมเล่นคนแล้วเล่นป่าไหม
โอ้เล่นปลาไม่ต้องห่วง
เอาลงมาโชว์นู่นครับหลิวอันนั้นจะเสียงเล็กหน่อยนึง
ตัวนี้ยังไม่ได้ตก อ่ะ
นั่นนะครับตัวนั้นก็หลิวตันนะครับใครสนใจหลิวตันอยู่นี่มี2ตัวแต่ตัวนี้จะเก่ากว่าเขานะลุงเนาะ หลิวตันตัวนี้จะเก่ากว่าเขาหน่อยอันนั้นกี่ปีตัวนู้นกี่ปี
ตอนนั้นนก3 ปี 2 ปี3
เอา
ปี
ลงมาชม เอาลงมาชมสินู่นนะครับ
แต่มันเล่นคน
เล่นคนด้วย
ปูน
เสียงเล็ก
ลงเลยลงดู
เอาลงมาชมเอาลงมาชม FC จะได้ชมด้วย เฉลยเยอะยังลุงตัวนั้นนะ
มัน
เฉลยเยอะหรือยัง
ตัวนี้เลย ยังไม่เยอะตัวเนี้ย
แต่เล่นคน
เออ
นี่ครับไอตัวนี้ก็อ่าง 2-3 คำ
ไม่เยอะ
ตัวนี้กี่กุกลุง ไออ่างตัวนี้กี่กุก
พวกเดียว
กุกเดียวได้เฉลยกี่ตัวแล้วตัวเนี้ยอยู่กับเจ้าของเดิมยัง
ยัง เพิ่งมายังไม่ได้
ไม่อยู่กับเจ้าของเดิมเฉลยกี่ตัว
โอ้เจ้าของเขาก็ว่าได้หลายอยู่นะ เราก็บ่รู้แล้วเรา
เสียงกลาง นะครับโอ้ยตัวนี้นี่ไอตัวอกล่องรอบแล้วเนี่ยใช่ไหมลุง
ยังบ่ได้ลอง คน
เอา สวยสวยตัวนี้จะอกล่องนิดๆนะครับ ใครชอบนะครับสายริว นะครับผม เดี๋ยวจวดให้ดูหรือเปล่า อายหรือเปล่า นี่ครับจวดนะครับ ตัวนี้หลิวตันอกล่องนก3 ปี
เอออกล่อง
เสียงเล็ก อกล่องนิดหน่อย
หน้างามอกล่อง อกล่องตลอดเลยนะ
นี่ เอา3ต่อนะครับ แต่ยังไม่เก่ามากตัวนี้นะเล่นคนด้วยหลิวตันนะครับ
เอออยู่ตัน
ใครอยากได้หลิวตันเล่นคนก็
ตันตึ๊บ
มาแรกๆก็จะมีหลบๆอยู่นิดหน่อยนะลุงเนาะพอไม่มันอยู่ไม่นานหรอกเนาะแป๊บตัวเนี้ยปรับตัวไวอยู่เนาะนกเราก็ต้องบอกกันตรงมันเป็นนกป่านะครับไม่ใช่นกลูกผสม นี่ครับไอ้อ่างจวดๆเลย นี่ครับเก๋าๆเลยนะครับ
นกหลิวโดยมากถึงมัน บ่ค่อยกลัวคน
นี่อ่างไอ้อ่างนี่สุดยอดนะครับนกแดงๆนี่เล่นดีจัง เอาใครชอบตัวไหนนะครับแบ่งทุกตัว
ชอบนกหลิว
นี่นะครับ ลุงแกชอบนกหลิวแกก็
สามกุกบอกค่อยเท่าไหร่
นะครับ ไอ้อ่างนี่มันสุดยอดอยู่แล้วครับเนี่ยตัวกลางนะครับ นกแดงๆนะครับแต่มันเก๋าลงปีกเลี้ยงแม่หมดวัน <laughs> ยิ่งออกยิ่งเก๋าเลยลุง ติดเฉลยเยอะแล้วนะครับนกกี่ปีนะไอ้อ่างเนี่ย
โอ้นก4-5 ปี
ได้เฉลยเยอะเหมือนกันเนาะนก
แต่พอถึงร้อย
ยังไม่ถึงร้อยแต่เยอะ
4-5
โอ้ไอ้ครูคนนี่ก็ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย ตัวใหญ่เหมือนกัน
มัน
โอ้ยนั่นก็เข้าท่าเดี๋ยวรอไอ้
ก็บอกค่อยได้ต่อบอกค่อยได้อะไรมันก็บอกค่อยได้
อ่างตัวนั้นรอ test ก่อนนะลุงเนาะค่อยว่ากันยังไม่ได้ test ยังไม่กล้าการันตีเนาะ ดูไอ้อ่างนะครับ โอ้คูดีจังไอ้ตัวเสียงเล็กริวเสียงเล็กนะครับริวตันเนาะลุงเนาะ รับประกันตันตึ๊บ ตัน2 ตันนะครับ ตัวนี้นกต่อเหมือนกัน
ตันป่าร้อย
ป่าร้อยตาภูเขา ใครสนใจนะครับโทรมาหานกเขาใหญ่เพชรบูรณ์ได้เลยนะครับ อีตัวนี้ทีแรก ไม่ได้ตัวแทนมาไม่ใช่จะแบ่งนะเนี่ย <laughs> อุตส่าห์มาลงคลิปไปแล้วก็เลยปิดไปก่อน นะครับ อ่างเกือบตลอดนะครับหนุน น่ะ
เป็นทั้งนกต่อนกมงคล
ไออ่างนี่มีหนุนอ่างไหมลุง หนุนอ่างด้วย
ไอ้อ่างโอ้โห ก็ล้มหนาไอ้อ่าง
คารมหนาเลยนะลุงไงบอกนี่ครับนกต่อหางไม่ค่อยจะสวยนะครับปุ้นๆทุกตัวนะครับ นกมงคลแกก็เอาไปต่อนะครับแกไม่ได้สนใจ
เรียก เปลี่ยน
สายต่อแต่แกชอบริวตัน
ครูเรียกครูปักธรณีแล้วก็เอาละ
นี่ครับอกมันจะล่องๆนะครับนี่ครับ ริวตันอกล่องนะครับใครชอบนะครับโทรมานะครับ สวยมากแกคูนะครับตัวนี้คูทั้งวันนะลุงเห็นคนไม่ได้
โอ้
โอ้โหสวยนะครับสวย
เอาออกอยู่เรื่อยมันนั่น
ตัว
ขึ้นเลยออก
ทรงหัวปีเลยครับเนี่ยหัวปีกล้วยเลยนะครับ อกใหญ่ๆท้ายเรียวๆนะครับทั้งคู่เลย นะอันนี้ก็ริวตันไอ้ตัวนี้จะ5 ปีนะครับนกเก๋านะครับตัวนี้ อยู่อย่างนี้จะเดินอย่างนี้นะแต่เล่นพะเนียดอีกอย่างหนึ่งนะลุงตัวริวตัวเนี้ย นี่ครับตัวนี้สวยนะครับอกล่องริวตัน ตัวนี้อ่างเกือบตลอดนะครับ2กุกแก้มนะครับ ไอตัวนู้นยังบ่ได้เช็คใช่ไหมลุง
ยังไม่ได้ทดสอบ
ยังไม่แบ่งเนาะ ต้องรอเช็คก่อนอ่ะใครชอบอ่ะเอาคู่กันนี้สักยก
เอาถ้า เอาก็แล้วดูเอาเองนะ ลองก่อนดีกว่าเอาไปจะได้ไม่ว่ากันทีหลัง
ใช่อันนี้คือเทสให้เรียบร้อยนะลุงเนาะ การันตี เล็บเล็บสมบูรณ์ทุกตัวนะครับ นกต่อเนาะไอตัวนี้ก็จะเป็นกลางเก่ากลางใหม่นะลุงเนาะแต่มันยังไม่เฉลยไม่เยอะ เฉลยไม่เยอะแต่มันก็เก๋าละล่ะเล่นคนเล่นอะไร นกมันขึ้นดีนะครับนี่อกล่องด้วย โอ้เสียงออกดีจังนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บไปไว้เล่นคนก่อนถ้าไม่มี FC สนใจนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ใครสนใจนะครับ โอ้คูดีจังนะครับ โคตรเก๋านะครับพวกนี้ <laughs> อ่ะเร็วเร็ว ตัวนี้ถ้าไปได้เจอคนเล่นๆสักหน่อยนี่ จวดเลยนะครับนี่ตัวนี้ อ่ะเร็ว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  ไม่ใช่เจ้าของ <laughs> แต่ก็อยากคูอยู่ คนแปลกหน้ามาก็คูอยู่นะครับตัวนี้ ใครชอบนะครับได้ดูลายทีละตัว ตัวนี้ ริวตันอกล่องนะครับเล่นคนด้วยนะครับนิ่งๆเลยตัวนี้นะครับแต่แกก็เอาไปต่ออยู่หางหักๆเนี่ย ไอตัวนี้เล่น ดีนะครับดูนกต่อครับตัวนี้อ่างเกือบตลอดนะครับ ตัวใหญ่มากนกแดงนะครับตัวนี้ ทั้งวันนะลุงวงในดีไหม
โอ้
วงนอกดีวงในเหนียว
วงนอกก็ยังห่างๆถ้าเข้ามาหามันไม่ได้สิ
วงนอกยังห่างๆมันออกบ้างไม่ออกบ้างเนาะ
เออ
ตาม เราไม่โกหกกันครับบอกกันตรงๆนะครับ
ถ้าเข้ามาแล้วนั่นเลย วงใน
นี่ตัวนี้เลียวตันนกต่อนะครับ5 ปีกว่าเฉลย100 กว่านะมั้งตัวนี้ นี่นะครับ อันนี้ก็ติดเฉลย หลายตัวแล้วอยู่กับลุงกันเนาะ เฉลยให้เขาไปเลี้ยงละ
หลายสิบแล้วหลายสิบแล้ว
<laughs> นี่ครับใครชอบตัวไหนนะครับริวอกล่องอ่างตลอดเลยก็ริวตัวนี้จะมีอ่างหลุดเป็นบางครั้ง
เล่นทั้งวันวันนั้น มีเป็นบางครั้งเหมือนไอ้สารนั่นแหละ
โอเคครับคลิปนี้ก็จะปิดคลิปไปเพียงแค่นี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับชอบตัวไหนก็โทรมานะครับผม